สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ford นิเวราเซลส์สมุทรปราการ ผมณัฐพงศ์พิพัฒน์กิจภูวดล ผู้จัดการทีมขายทีม B2 สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปพบกับจุดเด่นของ Ford Ranger เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ แฮ่
ครับสำหรับกระบะฟอร์ดของเรานะครับสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ Ford Ranger นะครับเขาจะจัดวางห้องเครื่องที่สูงขึ้น นำพวกกล่องไฟแล้วก็ห้องเครื่องชุดหม้อน้ำจัดวางเป็น 3 ส่วนนะครับทำให้สูงขึ้น ก็สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยทีเดียว
แฮ่
ครับผมในส่วนพวงมาลัยของ Ford Ranger นะครับ เป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass จะช่วยผ่อนแรงของคนขับนะครับ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแทนที่จะเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิก มีหน้าที่ในการผ่อนแรงในความเร็วต่ำนะครับ แต่จะมีความรู้สึกหนักขึ้น เวลารถมีความเร็วเพิ่มขึ้น พวงมาลัยจะแปรผันตามความเร็วรถนั่นเองครับ ครับ และยังเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่ม ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในรถยนต์ครับ
สำหรับหน้าจอ Ford Ranger เป็นระบบ Sync 3 สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ อีกทั้งยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ
และ Ford Ranger ของเรายังมีระบบไฟหน้าอัตโนมัติ และที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยค่ะ
แฮ่
Ford Ranger สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 1.3 ตัน เฮ้